เอ็กซเรย์สีกากี ผบ.ต่ายลุยแก้ปัญหากำลังพลขาดแคลนหนักจ่อเลิกโครงการรับพิเศษ ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพลตำรวจเอกกิตติรัตน์พันเพชรเดินหน้าจัดทัพตำรวจใหม่ หลังเกิดเหตุพนักงานสอบสวนสภ.รัตนาธิเบศร์จังหวัดนนทบุรีเครียดหนักจากงานล้นกำลังพลขาดจนป่วยซึมเศร้า โดยพบว่าจากอัตราที่ควรมีพนักงานสอบสวน ยี่สิบเก้า นายปัจจุบันเหลือเพียง สิบเอ็ด นายและป่วยถึง ห้า นาย ขณะเดียวกันผบ.ตร.เปิดใจหลังดำรงตำแหน่งครบ หก เดือนย้ำจะเดินหน้าพัฒนางานสอบสวน เน้นลดขั้นตอนอยู่ในกรอบกฎหมายพร้อมเสริมกำลังพลให้เหมาะสมกับภารกิจ ด้านพลตำรวจโทอาชยนไกรทองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติเปิดเผยว่าผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติยังได้กำชับผู้บัญชาการทั่วประเทศให้ตรวจสอบกำลังพลและให้ขวัญกำลังใจพร้อมแนะแนวทางปรับเกลี่ยกำลังพลจากพื้นที่งานน้อยสู่พื้นที่งานหนัก โดยทั้งหมดนี้เกิดขึ้นในจังหวะเดียวกันกับข่าวลือโครงการรับบุคคลคุณสมบัติพิเศษเข้าตำรวจโดยไม่ต้องสอบ ประดู่แดงคาดว่าผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติอาจใช้โอกาสนี้ปรับระบบใหม่เปิดสอบคัดเลือกผู้มีความสามารถเฉพาะด้านเข้าสู่ระบบอย่างโปร่งใสและเป็นธรรมพร้อมยุติระบบพิเศษที่มักก่อให้เกิดความไม่พอใจทั้งในหมู่ตำรวจและประชาชน ทุกท่านสามารถติดตามเนื้อหาฉบับเต็มได้ใน เอ็กซเรย์สีกากีโดยประดู่แดงได้ที่ ThaiTabloid ดอท คอม ค่ะ